สวัสดีครับแล้วก็ตื่นแล้วครับนอนตี4ตื่น6โมงกว่า ครับเพราะว่ามื้อนี้รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จเพิ่นมีงานครับได้มือกีตาร์ใหม่ที่ได้ไปที่ซ้อมกันอะเดี๋ยวไปเบิ่งรถแห่ครับนี่ครับโอ้ดินจะถมที่สุดหน้าบ้านแล้วครับเนี่ยใกล้อีเสร็จแล้วบ้านบอสโจเขาครับ สวัสดีครับ นี่มือกลองรูปรอ <laughs> ตามมาเพิ่นบ่ได้ตื่นกันบ่ครับเนี่ย
กำลังครับ
โอ้
กำลังแต่งตัวครับ
ครับ
นักดนตรีกำลังออกมาครับ
ครับเด้อ ครับ งึบงับงึบงับเมื่อกี้เป็นไอ้หนุ่ยครับเนี่ยเอ้ยเตือนสาวขึ้นมาเลยวะ <laughs> เดี๋ยว นี่ครับ วันนี้รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จที่ไปทำการแสดงอยู่อำเภอหนองเรือ ตาเบิร์ดเจ้ามาลุกเอาแต่เช้าที่คลิปเจ้านี่ไหมเจ้าคือมาลุกเอาแต่เช้าที่คลิปเจ้านี่
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียนนท์บ่เนี่ย อยู่ใส่โทรศัพท์เครื่องเก่าน่ะ
แค่เก่าให้ผู้เฒ่าเมีย้
โอ ยมิกเนี่ยเอาโปรทูอีหลีบ่ครับมิกน่ะ
เมนครับ
บ่
ไมดัสโปรทู
โอ้มามือใดล่ะ
เอา ขึ้นไปกรุงเทพที่เก่าลงก็พร้อมเลย
บ่
เมนครับ
โอ้ก็นึกว่าสิมาตอนไล่ซั่นดอก
ยังยังครับตอนแรกอะ
ว่าสิไปสูดดินจักหน่อยซั่นดอก
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ กะโหลดแอปใส่ iPad ตูดเล่นก็ไงด้วยตูดเล่น demo มันไหม <laughs> demo มันดีไหมอยู่ใน iPad มีอยู่ สวัสดีครับป่ามุดอยู่ยาว
สวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับท่านผู้เอ่อมีความสามารถเกี่ยวกับเอ่อเครื่องเสียงทุกสิ่งทุกอย่าง เก่งมากแล้วให้ป่ามดเอ่อ
อย่าเพิ่งยอมว่าเก่งครับ
เหรอ
ครับให้เสียงเราออกสู่ระบบ
ให้
สายตา FC ก่อน
ให้ให้ให้ FC ตัดสินใจ
ครับ FC ตัดสินใจครับ
ให้ให้คนทุกคนตัดทุกอาชีพตัดสินใจ
ครับ
วันนี้เอ่อเป็นเอ่อวันดีเป็นสิริปฐมฤกษ์ที่ได้มาเจอเสี่ยนนท์เอ่อเสี่ยวบอส
ครับ เสียบอสโจ
เสี่ยวผู้นำของเราเสี่ยวบอสโจ
ครับ ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official คนติดตามเยอะเหลือเกิน
ครับ
เพราะใกล้ชิด
ครับ
ใกล้ชิดแล้วก็ เอ่ อมีเอ่อฝีมือเอ่อมีความสามารถเป็นยูทูบเบอร์ที่มาแรงเอ่อที่สุดเลยคนนี้
เสียงทางแยก
ในบอก ฮะ
ไม่ใช่ไม่เสียงทางโค้งละมาแรงเสียงทางแยก
แซงตรงไหนก็ช่างแต่แฟนคลับ FC เขาพอใจเขาชอบสุดยอดอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
ครับ สิ่งที่บอกว่าสำเร็จแล้วเก่งแล้วคือช่องป่ามด Official
โอ้โห
ป่ามดอยู่ยาว Official ลำเพลิน
ผามก็
ลำเพลิน Official
ไม่บางเพราะก็โดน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 อ่าอ่าถูก เออไม่ใช่ไม่ใช่โดนใช้คำว่าแฟนคลับ อ่าแนะนำเอ่อแล้วก็ให้ให้ความรู้ให้อะไรได้รับความแฟนคลับจากหมามดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
หมามดดีใจมากที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยความเคารพอ่าที่ให้ความเมตตาให้ใจป่ามดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ขับเคลื่อนต่อยอดชีวิตป่ามดให้ให้ไปได้ ให้เดินไปได้ เพราะป่ามดนี้ก็มันก็
รู้สึกมีความสุขนะป่านะ
มีความสุขครับผมใช่
ครับได้ทำแล้วมีความสุข
มีความสุขสบายใจ
ครับ
พูดคนเดียว เราก็ไปเรื่อยๆอ่ะขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ
ฝากฝากช่องป่ามดด้วย
ครับฝากช่องประมดครับ
แฟนคลับ FC ครับ รักป่ามดก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วแฟนคลับป่ามดก็กดเอ่อเสี่ยวบอสโจด้วยนะครับผมเอ่อเสี่ยนนท์ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ตัวจริงก็รูปหล่อ
ครับ
นิสัยดีด้วย
น้อยกว่ามดนิดนึง เออ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอืม
ครับสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าก่อนที่จะนั่นน่ะมันต้องละลายพฤติกรรมกันก่อน
แม่นครับ
มันต้องละลายมันเลยจะรู้ใจกัน
อาจารย์เขายี่ไป
ผมพร้อมไหมนี่ผมถ่าย
เขาเขาเขายี่ไปเขายี่ไปเฮียใส่มือนี่
จะนั่นเลย โอ้ไอ้น้องเรือครับขอนแก่นครับ
เรือขอนแก่น
ครับผม
เนาะฝากไปฟังรถเฮียนะเพิ่นเตยเสร็จอาจารย์เบิร์ดจะไปบ่เนี่ย
ไป
ไปครับ
ขั้นแรกก็ไปอาบน้ำตอนนี้
ตื้อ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 
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับมื้อนี้จะไปรถแห่ครับมื้อเนี้ย
ฝากซองตอนนี้เลยนะครับ
ฝากช่อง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 
เอามาเอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง
ฝากช่องก่อน
ครับ
ฝากเสียนุ่นนี้ฝากกดดังเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดสิมีช่องคือเพิ่นน้อเฮ็ดจั่งใดสิมีช่องคือเพิ่นน้อนี่ผมเนาะ
สมัครในโทรศัพท์เลยครับ
เอาจั่งนั้นเลยผมบอกว่าเปลี่ยน
เห็นป่ะอาจารย์เบิร์ด
ผมบอกว่าเปลี่ยนผมเลยว่าว่าสันทัดตัวไหนนั่น
อัน
นี่แหละครับ
เรียนคีย์บอร์ดนี่จักว่าจักริมนี่ยากกว่าครับเห็นป่ะ
ครับผม ผมคันกล้อง
ถนัดถนัดเดียวนี่กันกล้อง
กล้องกินความคิดครับ
ครับ
เพิ่นกินคำเว้าผม
กล้องกินผมคือ
อีหลี
นี่ครับ ฝากช่อง
โอ้ฝากกันด้วยครับ
ต้าเบิร์ดตั้งทีเท่านั้นก็คือพอเบิ่งฮอดนาทีนี้ปั๊บออกจากคลิปผมเลยครับ แล้วก็เข้าไปกดเดี๋ยวนี้เลยครับ
โอ้ยขอบคุณเชียนนท์ครับเอาดีตัวล่ะเอาดีตัวล่ะเชียนนท์ว้าปะปะโถแต่พ่อคนติดตามหลายไหม
โอ้ไว
เอาท่าไหม
หมื่นแล้วมั้งเป็นหมื่นแล้วมั้ง
หมื่นกว่าสี่สองหมื่นเลยไหม
ประมาณหมื่นสองกว่า
ฮะ
ประมาณหมื่นสอง
ตอนนี้หมื่นสอง
ครับหมื่นสองกว่า
ไปไปไวเป็นนน
อืม
ครับฝากครับฝากตาเบิร์ดก็คือบรรยากาศถึงห้านเนาะ
วันนี้คน ครับผม
มันก็อีสู่ช่องตาเบิร์ดไปเนี่ยบัตรนี่
โอ้ยก็บัตรไทยเนี่ยบ่ไทยเนี่ยบัตรลิ้นเนาะบัตรลิ้นเฮาก็บางเทื่อเฮาต้องได้ตั้งใจนะ
เม่นมาครับ ต้องไทยเลยต้องไทยเลยพี่น้องติดตามหลายแล้วครับ
ครับ แม่นๆ
ครับ เพราะว่าเสียบแจ็คเส้นเดียวก็นำรถไหม
แม่นอยู่ดอกครับ
ครับ พันคูณพันพลแต่ละงานไหม เพราะเพราะเขามาบอกรถเสียงซะเสียอยู่ซะ
ไว
ลอยคนลอยจิ
สองเนี่ยไวนะ
ครับ
ไว
จัดให้คือเก่าครับ
นนนนจับโทรศัพท์วันที่สิบหก
เออ
สิบหก
ผมจับไวผมจับตั้งแต่อ่าต้นต้นเดือนวันที่เจ็ดอ่ะ
แล้วก็ลงกรุงเทพ ครับ เพราะว่าตอนนั้นมันทานข้าวไม่อร่อยด้วย ครับ นอนก็ไม่หลับด้วยครับ เพราะว่าไม่รู้อะไรเป็นอะไรสมองมันจะระเบิด ครับ ก็เลยได้จับวันที่สิบหกมาถึงวันนี้ก็
กี่วันเอง
สิบวันพอดี
ฮะ
สิบวันพอดีป่ะ
คนตามหมื่นป่าเป็นแสนแน่คนตาม
ครับ
ก็ตามเร็วๆก็ตามป่ามดด้วยนะครับ
ฝากช่องเสี่ยนนท์ช่องปามุดนี่แหละครับผม
เจ้าของเจ้าคอยไปเบิ้งคอยเห็นเสื้ออยู่หน้าหันประถมเลยระเบียบยังมาขึ้นนี่
ฝากนำแหน่ ยังยังยังหั้งก็ตื่นน่ะ
ว้าย
ไปอยู่บ่เมื่อคืนน่ะ
กลับตีสี่เนี่ยตื่นหกโมงเช้าหกโมงกว่า
แต่ว่าบอั่นบาดไปน่ะเห็นอยู่แต่ว่าบาดมาบ่เห็นซั้นดอก
ครับเอ้า
ตื่นขึ้นมาตีสองบ่ทันมาอยู่ซั้นดอก
ครับ ไปกับจานอึ้งกับปาอำนาจ
อืม
เมื่อคืนไปดูระเบียบป่า
นะ
ครับ
บอสไปป่ะ
ไปครับ
บอสขึ้นบัญชีไหม
ไม่ไม่ได้ขึ้นครับ ไปกินปลาหมึกแล้วกลับ
อ๋อ
กินปลาหมึก
อยู่ไกลๆติไปไปเบิ่งซื่อๆ
ผมก็ไปลำนิดหน่อย ครับ
ใครรันนะ
ผมนี่ดิเข้าไปดูนี่โอ้โหลาย
รันหน้าเวทีเหรอ
ลายแมวเก่าออกเลย
เหรอ
ไม่ใช่ลายเสือนะลายแมว <laughs> ครับไอ้อำนาจกลับไปครับเมื่อคืนนี่
ขาบ่ลุกฟ้อนบ่ปานนั้นก็ได้
ครับนี่ครับบรรยากาศพี่น้องเขากันอาจารย์นักดนตรีเขาก็อยู่ที่โอ้เดินไงดีไรครับอ่ะคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีสักก่อนครับ ก็คือจีได้ซ่อมเนาะอาจารย์เนาะเขาซ่อมประมาณฮอด
ครับผม แปด
บ่เกินสิบโมงรอเขาต้องได้หมุนไปบ้านเจ้าภาพเนาะ
ครับ ผมเอาแค่ขึ้นหัวครับ
เมื่อนี้ซ่อมซ่อมอีหยังครับ ซ่อมมือกีตาร์ไหม
เก็บขึ้นขึ้นหัวแม่นครับกีตาร์ไม่เพื่อกระชันไหมครับ
ครับ โอ้กีตาร์ไหม percussion ไหม
ครับผม
ฝากติดตามรถเท lazaplein เต้ยเสด็จ
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับมื้อนี้ก็ไปให้กำลังใจยูยูน้องเรือ
แม่นครับแม่น
ครับ อ่าโอเค
บ้านยัง จำชื่อบ้านไม่ได้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวซื้อบ้านเดี๋ยวไปเบิ้งในเพจนะครับเนาะ
ครับผม
อาอาจารย์สุทินมาแล้วครับสวัสดีครับ ครับ โอเคครับ